สำหรับ EP นี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเว้ สัมผัสอารยธรรมโบราณ ซึมซับเรื่องราวประวัติศาสตร์ ผ่านสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิก ดื่มด่ำกับมนต์เสน่ห์สุดเข้มขลัง พร้อมมรดกทางวัฒนธรรมแบบจัดเต็มเลยครับ
ไฮไลท์หลักคือการพาไปชมแลนด์มาร์คที่สำคัญ และยังพาไปเสาะหา local food สุดเด็ดที่บอกเลยว่าห้ามพลาด
วิธีเดินทางจากดานังไปเว้ มีให้เลือกหลากหลายตามภาพเลยครับ
นี้นะคะเราก็จะจ้างคนขับมาส่วนตัว ชื่อคุณวายคุณวาย say hello สวัสดี เย้เขาพูดไทยได้ด้วยนะ แล้วก็อย่านินทาเขาเขาฟังไทยออกนะคะ เดี๋ยวให้ contact คุณวายเอาไว้ตรงนี้ ติ๊ง
ก่อนจะไปเที่ยวกัน เรามาแวะกินมื้อเช้ากับร้านนี้ก่อน จะบอกว่าร้านนี้เป็นเจ้าเด็ดในเมืองนี้เลยนะครับ
ร้านนี้นะคะเรียกว่าบุ๋มบ่อนะคะ อารมณ์เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเป็นเส้นอะเหมือนขนมจีนแบบนี้นะคะ น่ากินมาก เขาจะเสิร์ฟมาเป็น เนื้อชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นหมูค่ะ แต่เขาจะเป็นเหมือน home cooking ทำเองด้วย แล้วก็เสิร์ฟคู่กับผักค่ะ
กินอิ่มแล้วก็จะพามาชมสถานที่แรก ที่นี่มีชื่อว่า An dinh Palace ค่าเข้า ห้าหมื่น ดองหรือว่าประมาณ เจ็ดสิบห้า บาท พระราชวังที่เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมเอเชียและตะวันตก มองจากมุมไกลแล้ว พระราชวังนี้เหมือนปราสาทยุโรปโบราณ โดดเด่นด้วยลวดลายอันวิจิตรตระการตาตามฉบับของพระราชวังเว้ แต่ภายในไม่สามารถถ่ายรูปออกมาให้ดูได้ เพราะว่าภายในวังนั้นมีภาพวาดและเฟอร์นิเจอร์อันล้ำค่ามากมาย ยังไงก็ต้องลองไปเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ
มาต่อกันที่ มหานครจักรพรรดิหรือ Imperial City ของเมืองเว้ ที่ด้านในประกอบไปด้วย พระราชวังและวัดเก่าแก่มากมาย โดยครั้งหนึ่งยังเคยเป็นสถานสำเร็จราชการต่างๆของเมืองด้วย นครจักรพรรดิสร้างขึ้นตามหลักความเชื่อ และสถาปัตยกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากจีน ทั้งหมดมีขนาดใหญ่มาก สามารถเดินเล่นถ่ายรูปได้ทั้งวันเลยครับ หากคุณคือผู้ที่หลงใหลในประวัติศาสตร์ รับรองว่าจะต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอน
และทั้งหมดนี้นะคะคือ Imperial City อาณาจักรเก่าแก่ของเวที่รู้สึกว่ามันน่าจะเกิน หนึ่งร้อย ปีหรือพันปีเลยก็ว่าได้นะคะ ที่นี่ค่อนข้างกว้างมากๆ ยังไงถ้าใครมานะคะ สวมชุดเวียดนามอย่างนี้มาถ่ายรูปก็ซึมซับบรรยากาศได้ดีนะหรือว่าใครอยากจะนั่งรถที่นี่เขาก็มีให้บริการเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่รองเท้าที่สวมใส่สบายๆเพราะว่ามันเดินเยอะมาก ต้องมีเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นไป ถ้าใครชอบมาเที่ยวเวกันเยอะๆนะ
มาต่อกันที่สถานที่สุดฮอตแห่งใหม่ของเมืองเว้ ตลาดธูปที่มีสีสันสะดุดตาเรียงรายอยู่ข้างถนน ที่ใครเห็นต่างก็ต้องลงมาแวะถ่ายรูป และที่นี่ก็ยังมี prop และก็ชุดอ่าวใหญ่ให้เช่า ชุดประจำชาติของสาวเวียดนาม แถมยังมีของขายให้เลือกหลากหลาย เป็นคู่รักก็มาถ่ายกันได้ ยังไงใครที่ไปเมืองเว้ ก็อย่าพลาดที่จะไปแชะรูปภาพลงโซเชียลรัวๆนะ
จากนั้นก็พากันมากินร้านตามสั่งแห่งเมืองเว้ ขอนำเสนอเมนูดังนี้ ไข่เจียว
Trứng chiên,
ผัดผักบุ้ง
rau muống xào,
หมูกรอบ
thịt heo quay,
ไก่ทอด
gà chiên mắm,
ปลาช่อนนึ่ง
cá giò,
และต้มจืด
canh chả cá.
มื้อนี้อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น ดอง หรือประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเองครับ
เป็นไงบ้างคะ ที่นี่นะคะเป็นสวนน้ำร้างค่ะ ตอนนี้มะยมก็คือ หันซ้ายหันขวาแล้วนะคะ เสียงมะยมเจบอกว่าอะไรนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ สวยสมแบบว่าที่เดินเข้าป่ามา
เที่ยวให้สุดหยุดไม่ได้
NONSTOP JOURNEY.